มาค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ข้าวซอยไตใหญ่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันก็เป็นน้ำซุปแบบจางๆ ไม่ได้เข้มข้นมาก อร่อยนะทุกคน อร่อยอะ อยากลองชิม original มากเลยอะ ใครที่มีร้าน original บอกนะคะ เดี๋ยวจะลองไปสั่งกิน มันอร่อยมากเลยนะ ดีงามมาก มันไม่ได้ทำยากนะ อร่อยอะเธอ แบบแปลกแบบใหม่มาก ต้องโรยหอมเจียวด้วยนะคะ เป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าหนาวมากเลยนะ ลองไปทำกินดูกันนะคะทุกคน แต๊กทำสูตรของแต๊กนะ ลงเอาไว้ละ เดี๋ยวลงไว้ให้ดูนะคะ อร่อย ทำง่ายด้วย
เรียบร้อย ข้าวเย็น